ครับส่งเหยื่อตกปลากดเสียงเมี่ยงกันครับ ลูกค้านัดรับที่ ตลาดบ้านนิคมนะครับ นะครับ ปกตินะครับถ้านัดรับนะครับ ราคาที่ กิโลกรัมละร้อยหกสิบบาทนะครับ ตอนนี้อยู่ในโปรโมชั่นนะครับ ถ้าซื้อสองกิโลขึ้นไปนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ถ้าซื้อสองกิโลนะครับสามร้อยบาท อ่ะครับ ถ้าใครซื้อสะสม ครบห้ากิโลนะครับ มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในเดือนนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปส่ง เหยื่อตกปลากดเส้นเมี่ยงก่อนครับ รถลูกค้ารอครับ แค่เคียงนัดรับได้นะครับ